ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆหยิบใบงานใบนี้ขึ้นมาเลยค่ะ ใบงานหน่วยที่แปด ครอบครัวของเราเรื่องที่สี่ การปฏิบัติตนในครอบครัวนะคะ อ่า ฟังคำสั่งค่ะ ให้เด็กๆช่วยวาดรูปขั้นตอนการทำงานบ้านที่เด็กๆชอบมากที่สุดมาหนึ่งกิจกรรม และระบายสีให้สวยงาม อ่า ตรงนี้ให้เด็กๆเลือกนะคะ งานบ้านที่เด็กๆชอบทำนะคะ มาหนึ่งกิจกรรม อย่างเช่น กวาดบ้าน ล้างจานนะคะ รดน้ำต้นไม้นะคะ มาหนึ่งกิจกรรมนะคะ อ่า ถูบ้านแบบนี้นะคะ อ่า ให้เด็กๆไปลงมือทำเลยค่ะ วาดสวยๆนะคะ ไปลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆหยิบใบงานนะคะ หน่วยที่แปด ใบงานภาษาอังกฤษนะคะ ใบนี้เลยค่ะ ขึ้นมาเลยนะคะ อ่า มาฟังคำสั่งกันค่ะ เขาบอกว่า เติมอักษรภาษาอังกฤษที่หายไป พร้อมฝึกอ่านและฝึกเขียนคำศัพท์นะคะ อ่า วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนนะคะ ภาษาอังกฤษตัว I I E นะคะ I E I จะออกเสียง E นะคะ อ่า คำศัพท์จะมีอยู่สองคำด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงคลิปการออกเสียงคำศัพท์ที่ถูกต้องกันนะคะ อ่า ไปฟังกันเลยค่ะ
I, I, ill. I, I, insect.